บางคนรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเคร่งขึ้น แต่พอสังคมรอบข้างโดยเฉพาะในมหาลัยเนี่ยมันเป็นสังคมที่ไม่ดี เขาจะตัดสินใจออกจากมหาลัยดีไหมครับเชค
เราไม่เห็นด้วยครับ คือเราจะต้องต่อสู้ในสภาพของสังคมที่ชั่วร้ายนะครับทุกคนทุกคนที่มีสภาพทุกทุกทุกส่วนที่ในสังคมที่มีสภาพชั่วร้ายแบบนี้นะถ้าทุกคนเนี่ยตัดสินใจจะปลีกตัวออกจากสภาพสังคมนั้นความชั่วนี่มันก็จะมากขึ้น
ครับ
และคนดีก็จะหลบหนีจากการเผชิญหน้ากับความชั่วความดีจะปรากฏเมื่อไหร่ครับ สมมติว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยมีนักศึกษาพันคนและมีอยู่คนชั่วอยู่ห้าร้อยคนและมีคนดีอยู่ห้าร้อยคนถ้าถ้าถ้าคนดีห้าร้อยคนเนี่ยบอกว่าเออไม่ไหวความชั่วเยอะแยะนี่ก็ออกไปคนชั่วนี่ก็สบายสิครับ
อืม
อันนี้ส่งมหาวิทยาลัยหรือที่อื่นก็ได้นะครับ
ครับ
เราอย่าอย่าเป็นฝ่ายที่ปล่อยให้คนชั่วเนี่ยขยายตัวในสังคมควรที่จะยืนหยัดและเผชิญหน้าปราบปรามความชั่วและก็เรียกร้องเชิญชวนคนอื่นสู่ความดีและความถูกต้องครับ
อืมครับผม